สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวเครื่องพิมพ์ฉลากของ DYMO เนาะวันนี้มาอยู่กับซีรีส์รุ่นอุตสาหกรรม ซึ่งซีรีส์นี้จะออกมาสำหรับงานช่างเลยนะครับ ซึ่งตัว Rhino เขามีคุณสมบัติเด่นๆก็คือมันสามารถพิมพ์พวกงานติดสายไฟอะไรต่างๆ โดยที่แบบพิมพ์ได้ง่ายและเร็วมากๆ เขามี template มาให้เลย
โอ้โห
อย่างแรกที่มันสามารถทำด้วยในเครื่องนี้ก็คือ1นะครับพิมพ์เป็นท่อหดอย่างเงี้ยได้
โอ้ย
ตรงท่อหดอ่ะมันพิมพ์ได้หลายรุ่นอยู่แล้วแหละ
ครับ
อย่างต่อมาที่มันพิมพ์ได้ก็คือในเรื่องของการพิมพ์เทปพันสายไฟแบบนี้
อืม
เห็นไหมเวลาผมหมุน เราก็ยังเห็นว่าเราพิมพ์อะไรติดลงไป
โอ้ใช่ครับ
มันไม่ได้แบบว่าเป็นแค่พิมพ์ฉลากแล้วมาแปะเฉยๆอ่ะ
อืม
มันจะเป็น template ที่เขาออกแบบมาสำหรับพิมพ์สายไฟเรียบร้อย
ครับ
หรือว่าจะเป็นแบบป้ายนะครับติดอย่างนี้ก็ทำได้ เขามี template ให้เรียบร้อยอันนี้ง่ายมาก
อืม
แล้วก็สิ่งที่นอกจากในงานสายไฟแบบนี้นะ
ครับ
จะพิมพ์เป็น QR code แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวเครื่องแบบนี้นะทำแบบ QR code
ใช่นะครับ เดี๋ยวผมสแกนให้ดูเลยอ่ะ
อ้าว สแกนโชว์หน่อยสิครับ
ชึบ อันนี้ผมพิมพ์ไว้คำว่า iTOOLMART เห็นไหม
โอ้โหเข้าเป็นเว็บไซต์ iTOOLMART เลยนะ
ใช่นะครับก็สามารถส้แกน
โอ
QR code แปะไว้ได้เป็นตู้ control อะไรแบบว่าช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ย
ครับ
สามารถทำได้หรือว่าจะพิมพ์เป็น QR code แบบติดสินค้าทั่วไปก็ได้
บาร์โค้ดแบบนี้ก็มี
ซึ่งถ้าแน่นอนว่าถ้าเป็นเครื่องพิมพ์ฉลากรุ่นอื่นๆทั่วๆไปมันจะไม่ค่อยมีฟังก์ชันนี้กัน
ครับ
ครับแล้วก็ที่มันสามารถทำในเครื่องนี้อีกก็คือในเรื่องของการติดพวก panel ตู้ control โมดูลอะไรต่างๆหรือว่าพวกเบเกอร์มันก็ทำได้
โอ
โดย้เขาจะมีเป็นช่องตารางอย่างนี้มาให้เลยนะครับเราก็แค่ปรับในเรื่องของระยะให้มันตรงกันแค่นั้น
ครับ ครับ
อันนี้คือฟังก์ชันหลักที่มันสามารถทำได้รุ่นของ Rhino 6000 และก็
6,000 ตัวนี้ ครับ
5200เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าลึกๆแล้วมีฟังก์ชันอะไรอีกเพิ่มเติมแล้วก็ใช้งานยากง่ายประมาณไหน โดยในวันนี้นะครับเราก็มีมาให้ชมกัน2รุ่นเนาะจริงๆแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น 4,200 เนาะมันก็จะมีอยู่3รุ่น 4,200 5,200 6,200 แต่ว่าตัว 4,200 ตัวนั้นเรารีวิวให้ชมไปละ
อ่า
นะครับแล้วก็ของหมดด้วยเลยไม่ได้มาให้ชมกันวันนี้ซึ่งในด้านของฟังก์ชันการใช้งานหลักๆก็มีคล้ายๆกันแต่ก็มีบางอย่างที่แบบว่าถูกตัดออกไปนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันที่2รุ่นนี้ก่อนเลยครับอย่างแรกในเรื่องของแพ็กเกจก่อนเลยถ้าตัว
ครับ
6,000 บวกตรงเนี้ยจะได้เป็นเซตกรอบกันกระแทกอย่างนี้มา ด้านในเขาก็จะมีเซตแถมมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่เทปตลับนะครับแถมมาให้2ตลับเป็นขนาด19มิลแล้วก็24มิล
ครับ
ครับแล้วก็ในเรื่องของสายชาร์จสายเชื่อมต่อคู่มืออะไรต่างๆเซตเนี้ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ
มีครบเลย ครับ
ก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น 5200 ตัวนี้มาแค่ตัวเฉยๆในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเราก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มใส่ชาร์จอะไรต่างๆครับราคาก็จะต่างกันอยู่มาดูด้านการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับจริงๆแล้วตัวเครื่องมันใช้งานง่ายมากเลยนะ
อืม ครับ มันจะง่ายยังไงก่อนครับดูดิปุ่มเยอะแยะมากมายขนาดนี้
เห็นปุ่มอย่างเงี้ยตอนแรกอาจจะดูแบบเอ้ยมันกดยากหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่ยากเนาะใส่เทปใส่ถ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับกดปุ่ม power เปิดอย่างนี้เราสามารถสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ
อ้าวครับ ครับ
ตึ๊บ กดพิมพ์แค่นี้
อืม มันจะง่ายไปหรือเปล่า
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับเมื่อกี้มันเป็นเสียงตัดของกระดาษของมันนะ
อืมครับ โอ้ตัดอัตโนมัติเหรอโอ
ใช่ปกติ้แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบมือโยกเนาะ
ครับ
แต่ว่ารุ่น 6,000 บวกนะครับตัวนี้จะอัตโนมัติ
อืมแต่ว่าดีเลยนะครับ ไหนมาดูผลงานหน่อยสิครับว่าเป็นยังไง โหตัวอักษรชัดเจนนะครับ
อันนี้คือเป็นแบบฉลากปกติ
โอ
นะครับซึ่ง้เราก็พิมพ์กับเทปขนาด 19 มิลนะครับเป็นเทปไนลอนด้วยเนาะอันเนี้ยเป็นฟังก์ชันง่ายๆที่เราสามารถกดสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับเปิดออกมาเราก็สามารถกดนะ
ครับ อืม
ต้องการพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะครับสามารถสั่งพิมพ์ได้เลยและก็สามารถเว้นบรรทัดออกมาด้านล่างอีกก็ทำได้เหมือนกัน
อืมตัวนี้ลักษณะก็เหมือนกับเราพิมพ์คอมพิวเตอร์เลยหรือเปล่า
ใช่ครับปุ่มกดมันจะดีไซน์ออกแบบมาคล้ายๆกับปุ่มโทรศัพท์เลยนะครับมันก็เลยทำให้เราคุ้นชินและก็พิมพ์กันง่ายอยู่แหละ
อืม ครับ อืม
ประมาณนี้นะครับนี่
โอ้
ทีนี้เรามากันที่โหมดในงานช่างกันบ้างนะครับงานช่างก็คือตัวสายเคเบิลกันเลย
อ่า อืม
ตรงสายเคเบิลตรงนี้นะครับก็จะมีหลายฟังก์ชันด้วยกันนะครับสำหรับงานสายไฟล้วนๆเลยนะก็อย่างเช่นการพิมพ์ท่อหดอย่างนี้นะครับพิมพ์เทปพันสายไฟแบบนี้
ครับ แบบนี้ก็ทำออกมาได้นะครับ
ทำออกมาได้หรือว่าจะพิมพ์ออกมาเป็นป้ายธงแบบนี้ก็ทำได้
อืม
มันจบในโหมดเคเบิลนี้เลยนะครับโหมดแรกนะครับก็จะเป็นตัว cable wrap เนาะก็จะเป็นแบบพันสายไฟนะครับอันที่2ก็จะเป็นแฟลตก็คือจะเป็นแบบปักธงป้ายแบบนี้2ด้านแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ครับผม
ต่อมาก็เป็น laminate wrap นะครับก็จะเป็นแบบติดสายไฟเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะมีฟิล์มติดเพิ่มเข้ามาด้วย อันนี้ต้องใช้คู่กับเทปเขาอีกทีหนึ่งนะ
อืม ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ท่อหดนะครับในโหมดนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่4โหมด
โอ้แค่เคเบิลก็มีสี่โหมดเลยนะ
ด้วยกันนะครับ ใช่สำหรับใช้ในงานสายไฟเนาะเดี๋ยวมาพิมพ์กันให้ดูสำหรับอันแรกนะครับ
อ่าครับผม
ก็กดตกลงเข้าไปได้เลย พิมพ์ง่ายๆไปนะ ABC นะครับปึ๊บ เป็นลักษณะแบบนี้
โอ
จะเห็นตั้วอักษรใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าอะไรต่างๆเพิ่มได้นะครับสามารถปรับ adjust ตามขนาดสายนะเป็นกี่มิลหรือว่าจะ
ครับ
custom เองก็ทำได้ นะครับก็สามารถเข้าไปดูที่เมนูได้เลยเห็นไหม
อืม
ในเรื่องของสายเคเบิลนะครับต้องการกี่มิลนะครับหรือว่าจะเป็นที่เป็นลักษณะสายเลยก็ได้นะครับสาย Cat 6สายอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย
อ๋อ อันนี้คือมีบอกเฉพาะตัวมาให้ด้วยเลย
ใช่ชนิดของสายไฟด้วยเลยนะครับหรือว่าจะเป็น custom เองก็ทำได้
โอ้
ในเรื่องของการปรับขนาดนะสามารถทำได้เหมือนกันทุกๆโหมดเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่ อันต่อมานะครับนั่นก็คือโหมดแฟลตเนาะตรงนี้ ก็พิมพ์ให้ดู
ตอนนี้จะเป็นยังไงครับ แสดงว่าถ้าธงนี่ก็จะต้องเป็นสองหน้าประกบกันใช่ไหม
ใช่ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้เลย
อ่า ครับ
อันนี้ก็สามารถปรับในเรื่องของระยะหรือว่าขนาดได้หมดเหมือนกันแล้วแต่ว่าเราใส่เทปขนาดเท่าไหร่อีกทีหนึ่งนะเนี่ยมันก็จะพิมพ์ออกมาแบบนี้
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ครับ
เนี่ย เป็นอย่างเจ๋งเลยอ่ะ
เวลาเราไปติดมันก็จะเป็นป้ายแต่ว่ามันจะแอบติดยากนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องเล็งให้มันตรงกันไง ปึ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณนี้ ก็จะเป็นธงแบบสองด้านเนาะแต่ถ้าเป็นตัวแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนี้จะสังเกตเห็นว่าตรงด้านบนนะครับเขาจะเว้นช่องไว้เนาะก็เพื่อให้เราพันพวกกับสายไฟแบบเนี้ย
ครับโอ้ย เจ๋งเลย ครับ
ปึ๊บเวลาเราพันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ปึ๊บ ABC
อืมให้มันบรรจบกัน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ผมลองเทียบกับแบบขนาดสายแบบตรงๆมันก็จะออกมาเนียนสวยแบบนี้เลยนะครับ
ครับ อ่า
หมุนไปฝั่งไหนก็เห็นนะ
ใช่
ดูวันที่อันต่อมานะครับนี่ก็คือลาเมนเมดอันนี้ก็ไม่มีเทปนะขอข้ามไปนะครับที่มันไม่มีอะไรนะเป็นแค่เทปติดเฉย
ครับ เอาตัวนี้ก็แค่เปลี่ยนตัวเทปมาใช้งาน
ๆใช่ครับส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็นแบบพิมพ์ท่อหดพิมพ์ท่อหดนะครับง่ายๆเลยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ ครับ อืม
ก็เอาตัวท่อหดนะครับเพื่อที่จะมาพิมพ์ติดลักษณะแบบนี้
อืมถ้าทำออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวลองพิมพ์กันให้ดูนะครับอันดับแรกก็ต้องเปลี่ยนเทปกันก่อน
ครับ
ปึ๊บ เทปผมใช้เป็นเทปท่อหดนะจริงตัวเทปนะครับก็สามารถใช้เป็นของ DYMO เองเลยก็ได้นะ โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนเทปเป็นเรียบร้อยนะครับการใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเข้ามาที่โหมดพิมพ์ท่อหดตรงนี้นะครับกดตกลงเข้าไป
ครับผม
ด้านในนี้ก็มีให้เราปรับ adjust ขนาดอะไรเพิ่มต่างๆได้ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวลองพิมพ์กันให้ดูเลย จะสังเกตเห็นว่าไซส์นะครับผมก็จะปรับไปที่ auto เลยนะ พิมพ์ออกมาอันนี้เราใส่เป็นท่อหดขนาด9มิลเนาะ
ครับ
ชึบนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เห็นไหม
เอ้ย
ABC
อื
เล็กๆขนาดนี้เลย
ม ครับ
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมมันเล็กจังนะครับอย่าลืมว่าท่อหดเวลาเราไปใช้งานอ่ะ มันจะมีในเรื่องของการหดของตัวเทปอยู่แล้วนะครับอันนี้มันออกแบบมาให้เวลามันหดแล้วมันก็ยังเห็นได้แบบพอดีไง
อืม ครับ
ติดเข้ากับสายไฟอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเวลามันหดเข้ามันจะเห็นพอดีแบบนี้
อืมก็คือตัวอักษรก็จะประมาณนี้
ใช่ครับถ้ามันใหญ่เกินนะครับเวลามันหดมันก็จะอ่านไม่รู้เรื่องดูไม่รู้เรื่อง
ครับ อื ม
อันนี้เป็นโหมดที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะอยู่แล้วเป็น nameplate เลยนะครับ
ครับผม โอเค
ในโหมดเคเบิลก็มีแค่นี้
ก็ถือว่าจบไวเหมือนกันนะ
จบไวนะครับก็จะมีอยู่4ฟังก์ชันด้วยกันนะครับที่เราไว้ใช้กันมาดูกันที่โหมดต่อมานะครับนั่นก็คือโหมด
ครับ ครับ
Panel หรือว่าโหมดที่เอาไว้ใช้สำหรับติดพวกแผงควบคุมตู้ควบคุมต่างๆอันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับใครที่ทำงานพวกงานติดตั้งช่างไฟพวกนี้จะตอบโจทย์นะครับสำหรับเรื่องของ
อืม
Panel เนาะ
ครับ
เดี๋ยวลองทำมันให้ดูเลยนะครับกดเข้ามาแล้วก็เลือกจำนวนโพอะไรต่างๆได้เลยนะ ปึ๊บ
นะเดี๋ยวเรา ลองใช้งานดูว่าเป็นยังไงนะครับ
โอเคนะครับผมกด A B 1นะครับแล้วก็กดถัดไป สามารถเว้นวรรคได้นะ
อืม
แบบนี้ กดพิมพ์
ตัวนี้เหมือนจะมีตัวระยะช่องเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ
ใช่นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะแบ่งช่องให้เรา
นะ ครับ
แล้วก็เอาไปติดพวกหน้าตู้ได้เลยเนี่ย
อืม
จริงมันสามารถแบ่งระยะนะครับช่องพวกนี้ได้หมดเลยว่าห่างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะซึ่งก็เทียบกับหน้าตู้ได้เลยนะครับมันสามารถปรับ
ครับ อืม
adjust อะไรเพิ่มเติมได้
ครับ
เนาะในเรื่องของโหมด Panel ก็มีประมาณนี้มาดูกันที่ตัวต่อมานะครับนั่นคือในเรื่องของเบเกอร์นะปึ๊บเบเกอร์ก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ
มา อ่า ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในงานตู้เบเกอร์ละนะครับเป็นไงเดี๋ยวลองพิมพ์มันให้ดูเลย
ครับ ลักษณะ การทำงานของเบเกอร์แล้วก็ panel คือคล้ายๆกันนะครับติด
คล้ายๆกัน
ตู้แผง วงจรหรือว่าติดกับตู้
ใช่มันคือออกแบบมาสำหรับใช้งานติดตู้ติดเบเกอร์ต่างๆแบ่งช่องให้มันเท่ากันเราสามารถตั้งระยะได้หมดเลยนะครับว่าห่างกันกี่มิลกี่เส้นนะครับก็สามารถ
อืม ครับ ครับ
set up ได้
อืม มาเดี๋ยวดูกันนะครับ
ก็จะเป็นลักษณะนี้เบเกอร์ก็จะเป็นแนวตั้งที่ซึ่งต่างจากตัว
อืม ครับ
panel เมื่อกี้ที่เป็นแบบ
แนวนอน
แนวนอน ครับแนวนอนเราก็ติดแบบ panel มันจะเป็นตู้ควบคุมแนวนอนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
พอมองเห็นภาพนะครับส่วนตู้เบเกอร์นะครับมันก็จะติดเป็นแนวตั้งได้
อืมลักษณะ
เวลาเราแบ่งเบเกอร์มันก็จะเป็นช่องๆไงก็เอาเนี้ยไปติดแยกนะครับซึ่งระยะช่องพวกนี้เราสามารถแบ่งได้นะจะเอาขนาดเท่ากันไหมหรือว่าห่างไม่เท่ากันก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ อืม อืมก็ปรับขนาดได้
ก็ไป ใช่ครับก็เข้าไปลอง
ครับ
set up กันได้เลยนะ อย่างต่อมานะครับในโหมดเบเกอร์เนาะตัวเมื่อกี้มันจะเป็นแนวตั้งไปแล้วคือเราสามารถติดหน้าตู้ที่เป็นแบบเบเกอร์แนวตั้งได้
ครับ ครับ
แต่เราก็สามารถติดด้านบนได้เหมือนกันนะครับก็คือเลือกมาที่เมนูที่2ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ตกลงแล้วก็
อืม
set up จำนวน pole จำนวนเบเกอร์นะครับว่ามีเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่ก็ตั้งค่าได้หมดเลย
ครับ
ประมาณนี้นะครับเบเกอร์กี่ตัวนะครับระยะฟิตเท่าไหร่นะ ต้องสัก2ตัว ตึ๊บ3ตัวโอเคนะครับ ผมพิมพ์ไว้ประมาณนี้
อ่า สั่งพิมพ์เลย
ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นติดด้านบนเนาะอันนี้ก็ติดด้านหน้านะครับ
ครับ
ด้านข้างแบบนี้นะครับสำหรับในงานเบเกอร์นะ
อืม ครับผม
ก็คือมันจะมี nameplate ให้เราเรียบร้อยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นช่างไฟนะครับ หรือว่างานติดตั้งต่างๆเนาะ ก็สะดวกนะครับ ต่อมานะครับ มาที่ terminal กันบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้
โอ้
ก็จะคล้ายๆกันนะ เพียงแต่ว่า มันออกแบบมาไม่เหมือนกันไง แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือเป็นแบ่งเป็นช่องเหมือนกันให้มันมีขนาดเท่ากันได้หมดเลย
ก็มีการปรับขนาดต่างๆคล้ายๆกันเลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวลองพิมพ์กันให้ดูเหมือนเดิมนะ
อืม ก็สามารถแบ่งจำนวนช่องเพิ่มได้แบบนี้นะครับ
เว้นวรรคได้นะครับเดี๋ยวผมลองเว้นวรรคกันดูชึบ แบ็กกลับ ลองพิมพ์
นะ
ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
อืม
มันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการออกแบบช่องหรือว่า center ของตัวอักษรต่างๆมันจะดีไซน์มาสำหรับในด้านของไม่ว่าจะเป็นเบเกอร์ก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะแผงควบคุมก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
terminal ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถามว่าข้อดีของมันก็คือมันก็จะแบ่งช่องมาให้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับ เพื่อที่จะแบบ ติดเข้ากับตัว terminal ได้แบบตรงเป๊ะแบ่งช่องแบบเท่ากันหมดเลยนะครับ
อืม
มาดูวันนี้ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ 110บล็อกนะครับ ก็จะเป็นสำหรับใช้ในงานเครือข่ายแหละ
อืม ครับ
นะครับ ก็กดเข้ามาเขาก็จะมีให้เราเลือกนะว่า ใช้ C อะไรนะครับ แล้วก็กดลงไปเดี๋ยวพิมพ์กันให้ดูเลยนะ
อืม
กดตกลงนะครับ แค่นี้ก็ย้อนกลับ อันนี้เราก็พิมพ์ลองดูกันเมื่อกี้ละนะครับ มันก็จะแบ่งเป็น2ช่องอย่างเงี้ย ก็ตรงตามที่เป็นช่องเสียบสายเครือข่ายเนาะ
ครับ
มันก็จะแบ่งเป็น2ช่องบนล่าง เขาก็จะทำมาให้แบบนี้เลย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ ถ้าเกิดว่าผมเว้นอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันเห็นไหม เกิดว่าผมกดลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเราลองเว้นสัก2ช่องเหมือนกันเลยปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ พิมพ์กันให้ดู
อันนี้แบ่งช่องตัดบนตัดล่างก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้
ใช่ครับมันเอาง่ายๆคือมันเป็น nameplate สำหรับใช้ในงานเครือข่ายนั่นแหละแต่ว่าตามชื่อของเขาเลยนะครับ
ครับ อืม ตอนนี้ก็จะ advance ไปหน่อยมีแบ่งช่องข้างช่องล่างช่องบนด้วย
ใช่ครับประมาณนี้
อืมครับ
เห็นไหมมันก็จะได้ลักษณะเนี่ยเวลาเข้าไปติดมันก็จะแบ่ง เพราะว่าสายพวกเครือข่ายเยอะมากนะเป็นแบบ
อืม
เป็น terminal แบบเป็นจุดๆๆแบบโคตรเยอะนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันสำหรับใช้ในงาน 101 บล็อกหรือว่างานเครือข่ายนั่นเอง
ครับผม
โอเค มากันนี้ต่อมานะครับ
มา
นั่นก็คือบาร์โค้ด
ตอนนี้น่าจะเป็นทีเด็ดละ
ใช่
อืม
ก็เป็นบาร์โค้ดที่เจ๋งเหมือนกันเพราะว่ามีให้เยอะมากนะครับ
ครับ
ลองดูกัน นี่บาร์โค้ดโค้ด39โค้ด39มุด43อะไรพวกนี้มันมีมาให้เยอะมากนะเห็นไหม มีไปถึง QR code ก็มี
โอ้ย QR code ก็มี
PDF 417 ก็มีนะครับเนี่ย ที่เขาให้มา
อืม
ประมาณนี้เลยอันนี้เราก็เลือกได้ตามที่เราต้องการใช้งานง่ายมากๆเราใช้ QR code แบบไหน barcode แบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองดูกันแบบง่ายๆนั่นคือ QR code นะครับก็เลือกมาที่ QR code ตรงนี้เนาะกดตกลงแล้วเราก็พิมพ์ได้เลย สมมุติว่าผมอยากให้มันไปในเว็บของเราเนาะ iToolMart นะครับก็กด เข้าแบบนี้ได้เลยปุ๊บ
ก็คือพิมพ์ชื่อของเราไปเลย
ใช่ครับ
ครับ
อยากให้มันแสดงอะไรก็พิมพ์ได้เลยเวลาเราสแกนนะครับมันก็จะค้นหาใน Google ให้เลย
อืม
นะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วแล้วก็กดตกลง สั่งพิมพ์ได้เลย
อืม
ก็จะได้เป็น QR code แบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยไม่คิดว่าโค้ดจริง
ถ้าเกิดว่าเราสแกนนะครับ เห็นไหม
อ้าวสแกนให้จริงด้วย
นะครับมันก็จะเสิร์ชเป็นคำว่า
โอ้โห
iToolMart ขึ้นมาแบบนี้ใน Google นะครับเห็นไหม
อืม
อันนี้คือฟังก์ชันในเรื่องของ QR code barcode นะมาดูกันที่ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือการพิมพ์
ครับ
QR code สินค้าเนาะ QR code ทั่วไปอย่างเช่นตัว
ครับ
QR code 39 นะครับแต่ว่าก่อนที่จะพิมพ์นะครับต้องไปตั้งค่าในเรื่องของกระดาษก่อนนะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าเดี๋ยวกดกันให้ดูนะครับ กดตกลงแล้วก็กดพิมพ์เห็นไหมครับมันจะแจ้งเตือนว่าข้อความยาวเกินไป
อืม
ประมาณนี้แล้วเราก็เข้าไปที่แก้ไขก่อนนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ
ครับ
หมวดกระดาษนะกดมาที่ Journal ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้บวกเพิ่มไปเลยครับ เอาสัก100เป็นระยะฟีดความยาวของกระดาษไงถ้ามันสั้นไปมันก็ไม่สามารถพิมพ์ออกมาได้
อ๋อ
นะครับ
ยิ่งเป็นบาร์โค้ดต้องมีความยาวด้วยขนาดด้วยนะครับ
ใช่ครับประมาณนี้ ทีนี้เราแก้ไขเรียบร้อยลองพิมพ์กันดู โค้ด39โอเคตกลงพิมพ์
อ่าขนาดได้แล้ว
ได้แล้วแค่นี้นะครับ
ครับ เฮ้ยเจ๋ง
ก็จะเป็นแบบนี้ก็เอาไปยิง QR code สแกนได้เลย
โอ้
ออกมานะครับในเรื่องของ QR code ก็มีแค่นี้ฟังก์ชันหลักๆการใช้งานก็มีประมาณนี้เนาะ
เจ๋งมากครับ ครับ
หลักๆเลยถ้าให้สรุปเลยก็คือมันก็จะมีในเรื่องของการพิมพ์ฉลากแบบเบื้องต้นนะครับ
ครับ
แล้วการพิมพ์ในเรื่องของการติดงานสายไฟงานสายเคเบิลเนาะก็ให้ดูกันไปแล้วนะครับและก็จะมีในเรื่องโหมดการติดพวก
ครับ
panel นะครับตู้ control ตู้เบรกเกอร์อะไรต่างๆนะครับที่แบ่งช่องแบ่งตารางมาให้เรียบร้อยแต่ละงานแต่ละลักษณะนะครับ
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของบาร์โค้ดด้วยนะครับก็ให้มาแบบเยอะมากเลย
อืมใช่ ครับ
นะครับอันนี้คือในเรื่องของคีย์ลัดหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานหลักๆมีประมาณนี้สำหรับตัวใหญ่ นอกจากนั้นนะครับมันก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ save คำที่เราใช้บ่อยไว้ได้นะครับหรือว่าการพิมพ์
อืม
Copy แบบหลายๆ พิมพ์แบบต่อเนื่องก็ทำได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองกันให้ดูไหมสำหรับในเรื่องของการพิมพ์ แบบว่าสมมุติว่าผมต้องการแบบA B อย่างเงี้ยแต่ผมต้องการพิมพ์แบบสัก 3-4 อันให้มันพิมพ์เอง
อ่า
ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วกด Shift แล้วก็กดปุ่ม
ครับ
Copy เนาะมันก็จะให้เราเลือกนะครับจำนวนกี่อัน
อืม
ผมสัก 4 อัน แบบนี้ กดตกลง
โอเค ตัวนี้
แต่อันเนี้ยจะเห็นว่ามันไม่ได้ตัดให้เรานะ
อืม
เห็นไหมมันยังคงออกแบบมาอย่างเงี้ย ถ้ามันมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตัดเอง แต่ เราไม่ต้องตัดเองนะ
อ้าวตัวนี้มีตัดให้อีก
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็เข้าไป setting ได้เลยนะครับก็กดมาที่ปุ่ม
อย่างที่ ครับ
setting เนาะ เลือกนะครับ นี่ กดเข้าไปแล้วก็เปิด
อืม
on โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลองพิมพ์กันให้ดู เหมือนเดิมนะปึ๊บ อันนี้เอาสัก3ช่องแล้วกัน
โอเคครับ
กดพิมพ์ แบบนี้
อ่า ไหลลื่นเลยนะครับ
ไหลลื่นก็จะเหมาะสำหรับในกรณีที่เราต้องการพิมพ์แบบจำนวนมากๆเนาะ
ครับ
นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อย ก็ใช้งาน ก็ไม่ต้องมาตัดเองละ นี่
โอ้โห
อันนี้ก็คือความสะดวกสบายของที่มันแบบเป็นการตัดแบบอัตโนมัติเนาะก็ไม่ต้องมาตัดเองนะครับส่วนอื่นๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับก็มีมาให้เหมือนกัน
เนียนกริบ ครับ โอ้ยอันนี้ก็ถือว่าแปลกใหม่มากเลยครับมีสัญลักษณ์มาให้เราด้วย
เยอะมาก ใช่ครับมันก็
อืม
มีเยอะเหมือนกันแบบนี้ Data รูปโทรศัพท์สัญลักษณ์อะไรต่างๆก็สามารถเข้ามาดูกันได้เนาะ
โอ้มีหลากหลายหมวดหมู่กันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับงาน Data งานวิดีโอนะครับ
คำเตือนต่างๆเนาะ
ใช่
มีหมดเลย
ลองดูได้นะครับที่เหลือนะครับก็ปุ่มควบคุมอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะก็แน่นอนครับตามชื่อของมันเลยแต่นอกจากนั้นมันยังสามารถเพิ่มคำเพิ่มสัญลักษณ์อะไรพิเศษอะไรต่างๆได้เพราะว่าตัวเครื่องของเขาสามารถเชื่อมต่อกับคอมแต่ต้องลงโปรแกรมในคอมอีกทีนึงนะแล้วก็สามารถ
ครับ ครับ อืม ครับ
setting อะไรเพิ่มเติมได้อีกนะครับก็จะมีตัวเสียบสายนะครับมาให้อยู่ด้านท้ายครับตัวสายก็แถมมาให้ในกล่องเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็สามารถลงโปรแกรมนะครับแล้วก็ไปเพิ่มอะไรต่างๆได้เพิ่มเติมอีกนะครับนอกจากที่มันจะมีมาให้อยู่แล้ว
โอ้ คือล้ำมากนะต่อเข้ากับ PC ได้แถมยังมีโปรแกรมให้ลงข้อมูลได้อีกด้วย
ใช่ ใช่ครับก็เอาไว้ลง
ครับ
แบบว่าสัญลักษณ์พิเศษอาจจะไม่มีที่เราไม่มีอะไรเงี้ยก็สามารถลงได้นะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความแตกต่างระหว่างตัว 6,000 กับตัว 5,200 เนาะ
ครับ
อย่างแรกมาดูกันที่ขนาดของตัวเครื่องหรือว่ารูปร่างภายนอกเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับตัว 6,000 บวกจะใหญ่กว่านะ
ก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ
ใช่ใช่ไม่เหมือนกันอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของหน้าจอเนาะ
อืม
6,000 ใหญ่กว่านะครับก็สามารถดูหรือว่าการแสดงผลก็จะได้ดีกว่า
ครับ ใช
ก็ในเรื่องของฟังก์ชันปุ่มลัดที่เราเห็นกันอยู่ตรงเนี้ยที่เราเรียกกันว่า
่
Hotkey นะครับหรือว่าปุ่มสีฟ้าเนี้ยตัว 6,000 ก็จะแยกออกมาเยอะกว่า
มามีเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง
ใช่มันก็ทำให้ในเรื่องของความสะดวกสบายในการกดใช้งานทันทีมันก็จะสะดวกกว่านิดนึง
ครับ
ครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับแน่นอนว่าไอตัวซีรีส์รุ่น Rhino อ่ะเขาจะเป็นรุ่นงานหนักเนาะ
ครับ
พวกวัสดุนะครับเคสพวกนี้ก็จะดูแข็งแรงเป็นพลาสติกแล้วก็ถูกหุ้มด้วยเคสยางกันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะ
อืม ครับ
สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือในเรื่องของการตัดของตัวเทปนะครับ
ครับ
ตัว 5,200 ใช้มือนะแต่ว่าตัวนี้ใช้มอเตอร์ในการตัดแบบอัตโนมัตินั่นเอง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของโหมดการใช้งานตัวหลักมีคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพิมพ์ในเรื่องของสายเคเบิลเนาะหรือว่าในเรื่องของ panel ต่างๆนะครับมี นี้นะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสายเคเบิลก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม
หรือในเรื่องของการปรับ setting กระดาษอะไรต่างๆมีนะครับ
ครับ
พวกบล็อกอะไรต่างๆก็มีเหมือนกัน ครับเราสามารถกดเลือกดูได้ปุ๊บ นี่ กดกี่แพรนะครับ2-3 แพรอะไรได้หมด
ครับ
ฟังก์ชันหลักๆคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือในเรื่องของตัว 5,200 เนาะพิมพ์บาร์โค้ดได้แค่แบบพวกพื้นฐานเท่านั้นนะอย่างเช่นโค้ด39
ครับ อืม
หรือว่าโค้ด128 นะครับมันจะไม่สามารถพิมพ์พวก QR code หรือว่าบาร์โค้ดที่มันยากซับซ้อนกว่า
ครับ
เหมือนตัว 6,000 ได้แล้วก็อย่างนึงคือตัวนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อะไรได้และก็ไม่สามารถ
อืม
พิมพ์แบบต่อเนื่องเองเหมือนตัว 6,000 ได้
ครับ
นะครับและก็ในเรื่องของพลังงานใช้แบตเตอรี่ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะ
โอ้ ครับ
ถ้าที่เราลองดูแล้วเนาะถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่ก้อนสีดำนะครับอย่างตัวก้อนเนี้ย เราเอามาใส่ตัวนี้ไม่ได้นะใช้คนละก้อนกันก็จะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ที่ต้องซื้อแยกนะครับแต่ถ้าเป็นเซต
ครับ
6,000 ตรงนี้ก็จะมาพร้อมใช้งานเลยนะครับแต่ว่าตัว
อืม
5,200 จะไม่ได้แถมตัวแบตมาให้นะครับสามารถใช้เป็นถ่าน
ครับ ถ่าน 2A
6 ก้อน
6ก้อนเลย
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะรุ่น Rhino มันรุ่นอุตสาหกรรมเนาะก็ควรจะซื้อตัวแบตเพิ่มดีกว่า
ครับ
เพราะในเรื่องของถ่านก็เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นอาจแบตหมดกระทันหันไม่ได้ชาร์จอะไรเงี้ยรอชาร์จไม่ได้ไม่สะดวกอาจจะใช้ถ่านได้
อืม อืม ครับ
ในเรื่องของตัวเทปนะครับก็ต่างกันเหมือนกัน
ยังไงครับ
ตัวนี้สามารถใส่ได้สูงสุดที่19 มิล แต่ตัวนี้
ตัวของ 5,200นะ
ใช่แต่ว่าตัว 6,000 นะครับได้เท่าไหร่นะ
24หรือ1นิ้ว
ก็คือใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ในเรื่องของตัวตลับเทปเนาะก็สามารถใส่ได้เหมือนกันซึ่งตัวเทปก็จะเป็นรุ่น IND นะครับก็เป็นเทปของ DYMO ก็จะขายเป็นตลับแบบนี้
ครับ
ครับซึ่งราคาก็แตกต่างไปแล้วแต่ว่าจะใช้เป็นเทปไนลอนเทปท่อหดนะครับเทปกระดาษตัวเทปพลาสติกซึ่งตัวเทปเขามีให้เลือกเยอะนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทปของ DYMO เอง อาจจะดูราคาแพงไปเราก็มีตัวเลือกให้นะครับก็ใช้เป็นของ
อืม
basic ได้ราคาถูกกว่า
ใช่ครับ
ครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งตลับเทปต้องใช้เป็นตลับอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็การพิมพ์ไม่ต้องใช้หมึกด้วยนะครับก็จะเป็นแบบพิมพ์ด้วยความร้อนอ่ะ
โอ้
โอเคสรุปเลยกันนะครับก็มีให้เลือกกัน2รุ่นแล้วแต่ว่าถ้าใช้ฟังก์ชันประมาณไหนนะครับต้องการแบบพิมพ์จำนวนเยอะๆหลายๆแผ่นนะครับต้องการเทปที่ขนาดใหญ่
ครับ ครับ
เนาะก็ใช้เป็นตัว 6,000 ไปเลยแบบสุดสายทางนะแต่ถ้าใช้แบบว่าไม่ได้พิมพ์
ครับ
QR code แค่ป้ายบาร์โค้ดทั่วไปพื้นฐานก็พอนะครับใช้แค่งานสายไฟงานเบเกอร์ตู้ control อะไรต่างๆตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ใครที่สนใจตัวไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง Online ของ iTOOLMART ได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ